เดี๋ยวนี้เราไปเล่นเวทกันนะครับ เป็นแบบ full body นะครับ ก็สำหรับคนที่มีเวลาน้อยจริงๆนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ
เริ่มจากท่าแรกกันก่อนเลยนะครับท่านี้นะครับก็ใช้บาร์เบลนะครับเป็น barbell curl นะครับนะครับเราก็ยกแบบนี้ครับแปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับเอาที่เราไหวเนี่ยครับเพราะว่าผมก็ใช้น้ำหนักปานกลางปานกลางเพราะว่าเราจะทำทุกท่าเนี่ยแบบต่อเนื่องเลยนะครับนะครับช้าๆนะครับ ขึ้นช้าๆลงช้าๆให้เกิดแรงต้านนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็วางดัมเบลลงเอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนมือจับนะครับเพราะว่าท่านี้เราจะมาเล่นท่า row นะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะได้ในส่วนของที่เป็นหลังนะครับ แล้วก็แกนกลางลำตัวด้วยนะครับ เกร็งแล้วก็ล็อกสะบักหลังไว้เนี่ยครับนะครับขึ้นช้าๆลงช้าๆเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเกิดแรงต้านนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่า เเราจะทำอย่างเงี้ยเนี่ย สามถึงห้าเซตเลยนะครับ นะครับ ถัดมานะครับเป็นท่าที่สามนะครับ นะครับเราก็จะเล่นในส่วนของเป็นหัวไหล่นะครับก็มือยังจับตัวบาร์เบลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับให้ขนานกับพื้นอย่างเงี้ยครับนี่นะครับ ประมาณเสมอประมาณหัวไหล่นะครับ นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ ท่านี้อาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้ครับอาจจะ แปดถึงสิบ ครั้งก็ได้ครับนะครับเพราะว่าหัวไหล่เราจะได้ไม่ล้ามากนะครับ นะถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ท่า deadlift นะครับ นี่ครับ นะครับก็ ท่านี้ก็อยากให้สักสิบสองครั้งครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ก็ทำได้เลยนะครับ ทำได้เลย นี่นะครับ ปึ๊บ นะครับค่อยๆลงนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับมันจะตึงๆบริเวณแถวๆ hamstring ด้วยนะครับนี่นะครับมันจะได้ทุกสัดส่วนเลยนะครับ ก็ ท่านี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ท่านี้เลยครับก็คือบริหารหัวไหล่นะครับยกบาร์เบลขึ้นไป ในส่วนของที่เป็นเอ่อ overhead นะครับนี่นะครับ นะฮะ ก็ทำช้าๆเนี่ยนะครับนะครับทรงตัวดีๆนะครับนะครับทรงตัวดีๆนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเราจะไม่ใช้น้ำหนักเยอะนะครับ เพราะว่าหัวไหล่เราจะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะนะครับ นี่นะครับ นะครับถัดมานะครับ ก็เปลี่ยนมือจับนิดนึงครับเราจะกลับมาเล่นในส่วนของ curl นิดนึงนะครับ แต่ว่า นะครับ step แรกนะครับเราจะขึ้นมาที่จากล่างนะครับขึ้นมาอยู่ที่ลำตัวนะครับเก้าสิบองศาก่อนนะครับ เก้าสิบองศาก่อนนะครับก็ท่านี้ก็ทำสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเราทำต่อเนื่องเลยครับมันจะเริ่มตึงแล้วก็ล้าแล้วครับ แขนเราจะระเบิดแล้วครับสองเลยครับก็คือ จากตรงกลางนะครับขึ้นไปสุดเลยนะครับ นะครับก็อาจจะทำสัก เจ็ดถึงแปด ครั้งเนี่ยนะครับ นะครับ ปั๊มไปแบบนี้นะครับนะครับพอครบ เจ็ดถึงแปด ครั้งปุ๊บเนี่ยก็คราวนี้ก็ยาวเลยนะครับก็คือจากล่างขึ้นไปบนครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยครับ นะครับเคลยครั้งหนึ่งเนี่ยครับนะครับทำอย่างเงี้ยครับนะครับ จนหมดแรงเลยครับท่าสุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นของการทำหนึ่งเซต ของการ full body วันนี้นะครับ เราจะทำทั้งหมดนะครับ สามถึงห้า เซตนะครับนะครับ ช่วงเวลาพักเซตเนี่ยครับ ก็อาจจะพักประมาณสักสองนาทีนะครับ